มาดูอะโวคาโดกันสักหน่อย ล่าสุดเนี่ยเกษตรกรผู้ปลูกอะโวคาโดเมืองชัยภูมิเขาสามารถคิดค้นแล้วก็รังสรรค์เมนูคาวจากอะโวคาโดได้สำเร็จนะคะเขาบอกว่ารสชาติไม่ธรรมดา แถมมีรางวัลการันตีอีกต่างหากว่าแต่จะเป็นเมนูอะไรต้องตามไปชิมกันแล้วล่ะค่ะ มาแล้วค่ะ นี่คือหน้าตาของเมนูข้าวมันแกงเขียวหวานอะโวคาโดค่ะคุณผู้ชมนี่อยู่ในถ้วยนี้แล้วนะ สูตรนี้คิดค้นโดยเจ้าของสวนเทพนา บ้านเทพนาหมู่ที่ 10 นะคะ อยู่ที่ตำบลบ้านไร่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ และออกตัวไว้ก่อนนะคะว่าเมนูนี้ไม่ธรรมดาค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าเจ้าของสวนนะคะ ได้สอนให้นักเรียนทำและนำไปแข่งขันจนชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสานมาแล้วด้วยค่ะ เราไปเจอนายวิเชียรพรหมทุ่มคอนะคะ เป็นเจ้าของสวนเทพนาเนี่ยเล่าให้ฟังนะคะว่าได้ปลูกอะโวคาโดสายพันธุ์แฮชนิวซีแลนด์แล้วก็พันธุ์แฮชเม็กซิโก และเปิดสวนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ชุมชน จากนั้นก็มีแนวคิดว่าเอ๊ะจะทำอย่างไร ให้มีอะโวคาโดมีกินได้ตลอดทั้งปี ก็เลยลองนำมาแปรรูป เป็นแบบแช่แข็งนะคะ แล้วก็มีทั้งชนิดเป็นชิ้นและชนิดปั่น บรรจุถุงขายถุงละ 250 บาท ขนาดครึ่งกิโลกรัม แล้วก็นำมาทำเป็นอาหารคาวด้วยคุณผู้ชม นั่นก็คือข้าวมันอะโวคาโดแกงเขียวหวานไก่นี่แหละค่ะคุณผู้ชม ตบท้ายด้วยน้ำอะโวคาโดปั่นใส่น้ำผึ้งแล้วก็มะพร้าวน้ำหอมชื่นใจนะคะ เข้ากันได้ลงตัว ทุกเมนูเนี่ยการันตีความอร่อย โดยนายโสพลสุวรรณรัตน์นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ ที่เดินทางมาชมสวนเทพนา แล้วก็ชิมทุกเมนูด้วยตัวเอง ถึงกับออกปากว่ามันอร่อย และก็แปลกนะ โดยเฉพาะเมนูแกงเขียวหวานอะโวคาโด เห็นแบบนี้แล้วคุณผู้ชมค่ะ ใครสนใจนะคะต้องการเดินทางมาเที่ยวชมสวนเทพนานะคะ หรือว่าสอบถามข้อมูลการปลูกอะโวคาโด ติดต่อไปได้เลยนะคะ ที่คุณวิเชียรพรหมทุ่มคอนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ทีมงานของเราขึ้นในบนหน้าจอแล้วล่ะค่ะ
เปลือกเข้าไปครับเปลือก แต่ถือว่ามือแม่น ลูกเที่ยวไป
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทาง Online ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ